สวัสดีครับเนยครับ
ครับต้นหอครับ
สวัสดีครับกิมครับ
กินไงครับช่วงนี้ครับเห็นว่าหายไปนาน
ช่วงนี้ก็เอ่อหายไปนะครับก็คือมีภารกิจ
ครับ
ต้องเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวกับสาวบ่อยครับหน้าตาดูเปล่งปลั่ง
โอ้โห
เป็นธรรมดา
อื
ขาวโอโม่เลยผ่อง
ม
ใช่ครับ
ผ่องผ่องอ่า
นี่เดี๋ยวช่วงสองสามทุ่มเนี่ยต้องไปอาบน้ำแถวรัชดาด้วย
โอ้โหที่ไหนครับที่ไหน
ก็แถวแถววัดโพนะครับแถวนั้น
แถวโ
มันสไตล์ยังไงวะ
ก็ไปปุ๊บออกมาเนื้อตัวหอมเลย
โอ้โห
อืมแล้วยังไงต่อดีครับ
ทำทำเนยทำเนย
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ไปไม่ชวนนะครับเมื่อกี้
อืม
อืมปล่อยให้ผมอยู่ออฟฟิศทำงานทั้งวันทั้งคืน
อื
ดูดิฮะตาดำไปหมดแล้ว
ม อืม
หน้าก็ดำครับ
อืม
หูก็ดำด้วย
อืม
เดี๋ยวอ๋อโอเคโอเค
ได้ยินโอเคครับ
ยังไงเอ๊ะไม่รู้เคยดูรายการผมไหมที่ออกไปออก G Square ทุกอาทิตย์เลยครับ
อ๋อเออเออเป็นไงบ้างครับเห็นเขาว่าเขาได้ตังค์ได้ตังค์เยอะมากเนี่ยรายการเนี้ย
ก็ เห็นมีพิธีกรคนหนึ่งหายไปแล้วครับ
อ้าวทำไมอะครับ
ทำไม
ผมเก็บไปครับ
อ๋อ
แอบเก็บไป
อ๋อ หน้าล่ะจริงๆรายการนี้ผมก็ติดเหมือนกันนะผมรอดูทุกวันพฤหัสเลย
อ้าวเหรอ
ผมว่าเออทำไมตั้งแต่คุณกิมมานี่เอ๊ะ
อืม
ผู้หญิงคนที่เป็นพิธีกรน่ะน่ารักน่ารักอ่ะใช่ไหมครับ
ครับเขา
ค่อยๆซูบลงซูบลง
โอ้ก็
ไม่รู้ว่า
ทำไงได้ล่ะครับแหม
เขาเขา
ของผมดีครับ
ก็
ของผมดีครับแหม
ถ้างั้นผิดสิงั้นต้องแบบว่า
แล้วคนนี้ใครนะครับขอขอคนนี้ก่อน
ต้นหอครับต้นหอต้น
นอ
อ้าวทนหอยังไงเห็นว่าไปช่วงนี้เป็นยังไง
ดูแลเครื่องบินโฟขับอยู่ครับตอนเนี้ย
พยายามพยายาม
อ๋อ
พยายามปั้นยอดอยู่เอออะไรอย่างงี้
เจ้าชู้พยายามเจ้าชู้พยายามเจ้าชู้
อืม ยังไงแล้ว
ผมก็เห็นช่วงนี้เขาพยายามประมาณว่าจะเลิกเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอื
อืม
ม
ทำไมล่ะครับทำไม
คือหาไม่ได้อะครับก็เลยต้องเลิกดีกว่าอย่าพยายามเลย
อืมอาจจะมีเข้ามาเยอะหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อก็มีบ้างครับแต่ว่าเป็นผู้ชายอะครับผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับแบบนี้อืม
อือหื อ
จะแข่งกับผมเหรอ
อ๋อ
มาที่คุณเนยดีกว่าไหม
เออสู้ไม่ไหวแล้วครับคุณเนยเนี่ย
นะ อย่าอย่าเรื่องนี้อย่า
เรื่องนี้
ขนาดอยู่เฉยๆนะเนี่ยผม
เห็นเห็นว่าบนใน Facebook ว่าอะไรนะเดือนหน้าต้องเสียเงินเป็นแสนเลย
จะ
โอ้ทำไมอะครับ
ก็ทำไมอ่ะ
ก็มันหลายบ้านนะครับแหม
โอ
อ๋อ
อื้ มคนนู้นทีคนนี้ที
นั่นไง
หรือผมเปิดเผยฮะ
นี่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันเลยเนี่ยนี่เล่นกันวงในเลย
ไม่เล่นจริงๆอันนี้ซีเรียสมาก
อืม อืม
ซีเรียสมาก
ต่อนี่ก็แย่นะถ้าไปต่อเนี่ย
อืม
น่าจะตัดกันตรงนี้เลยดีกว่าไหม จะดีกว่านะ
มันไม่จริงนะมันไม่จริงไม่จริงคัดคัด